สวัสดีครับ คนมักเฮ็ดมาแล้วครับ มื้อนี้คนมักเฮ็ดสิมา เฮ็ดยำปลากระป๋องครับผม หมดแนวกินแล้วในตู้หมดแล้ว <laughs> เหลือแต่ปลากระป๋อง สิยำปลากระป๋องครับ ถ้าเบิ่งเด้อครับเด้อ หน้าตามันสิออกมาจั่งใด ยำปลากระป๋องก็สิมี ตะไคร้ อันนี้ใส่แตงพร้อมครับ ต้นหอม ผักชีไทย ผักชีฝรั่ง พริกขี้หนู ใบมะกรูด แล้วก็ บักนาว น้ำบักนาว ครับ มาหั่นเครื่องไว้เลยครับ สิใส่แตงพร้อม อ๋อ ลืมบอกมีอีกอย่างหนึ่งหอมแดงครับ ใส่หอมแดง
อุ้ย อันจังซั่นน่ะนิสัยคือกัน มันสิออกมาหยัง อยู่ที่ อยู่ที่เขาก็ปิด ห้างปิดตลาด ฮอดวันที่สิบสองพุ่นน่ะ คนแย่ไปซื้อของบัดนี้บ่มีฮอดของสิขาย เออคัน คันกลับได้ก็กลับ เออเดี๋ยวข้อยสิโทรหามันก่อนซั้น
ใส่น้ำปลาครับ สองช้อน โต๊ะ กับเครื่อง บักนาว ช้อนเครื่อง น้ำตาลทราย ช้อนชา ชูรสตามใจเลยครับ ใส่เครื่องที่หั่นไว้ลงไปครับ ซิมครับซิมเบิ่ง ขาดเหลือหยังก็ใส่เข้าไป ครับผม เอ่อ เทปลากระป๋องใส่จานเลยครับไม่ต้องเอาไปคน ให้มัน เดี๋ยวมันเละ ได้แล้วแล้วก็เอาน้ำยำราดลงไป จั่งซี้เลยครับ แค่นี้เลยครับ แต่งหน้าด้วย พริกจักเม็ด สองสามเม็ด สะระแหน่อันแต่ อันนี้บ่มีสะระแหน่ใส่ผักชีแทนครับ สะระแหน่บ่มี เรียบร้อย นี่เลยครับ กับข้าวคนเงินหน่อยครับ เฮ็ดง่ายประหยัดแซ่บพร้อมเมนูนี้รับประกันได้ ครับ ถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนมักเฮ็ด สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อครับสวัสดีครับ